ThaiPBS ยังคงติดตามความพยายามของชุมชนต่างๆนะครับที่ร่วมป้องกันการระบาดของโควิด -19 แบบมีส่วนร่วม วันนี้คุณโกวิทบุญธรรมจะพาไปดูการใช้เครื่องมือที่เรียกว่าธรรมนูญสุขภาพชุมชน อยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
การปลูกผักกินเองและหมั่นออกกำลังกายของยายแสงอ่อนจงจิตวิเชียรวัย 78 ปี ชาวบ้านห้วยไคร้ใหม่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย อาจเป็นเรื่องธรรมดาในสายตาคนนอก แต่สำหรับคนที่นี่มันคือกติกาที่ผู้สูงอายุทุกคนต้องปฏิบัติ
เหลือก็ไปขาย
โอ้ย
ได้ขายก็
ขายแหละบ้านหมู่เที่ยวหมู่นี่ก็เอาแจกเปิ้นกินปังกาเอียกะ
แจกกินเลย
แจกกิน
อ๋อก็เอาไว้กินในโรงเรียนชุมชนนี่โควิดมานี่บ่มีปัญหาเลย
มีปัญหากาดก็ไม่ได้ไป ตั้งแต่โควิดมานี่ไม่ได้เข้ากาด
กินนี่หมดเลย
<laughs> กินเนี่ย
การทำให้เรื่องธรรมดาแบบนี้กลายเป็นกติกาของชุมชนและท้องถิ่น ต้องผ่านการสำรวจข้อมูล รับฟังความคิดเห็น และยกร่างเป็นธรรมนูญสุขภาพชุมชน ก่อนจะมีการประกาศใช้เมื่อปีที่ผ่านมา ต้นทุนเหล่านี้ถูกต่อยอดอีกครั้ง เมื่อมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้มาตรการต่างๆ ที่ออกมาเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดได้รับการยอมรับ
ได้รับผลตอบรับที่ดีจากประชาชนในหมู่บ้านนะครับ มีการตื่นตัวในการดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือข้อมูลนะครับ ข้อมูลในการดูแลอสมดูแลชาวบ้านในแต่ละคุ้มครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีแต่ละคุ้มจะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ มีคนเข้ามีคนออก มีคนย้ายเข้ามาอย่างเงี้ยครับถ้าต่อไปทีนี้ เราก็ได้สะสางข้อมูลไปด้วยนะครับ ได้ประชากรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่จริงๆ
อย่างเกิดโรคขึ้นมาเนี่ยเราก็ให้ความรู้เขาบอกว่า ต้องมีมาตรการป้องกันแบบนี้นะนะนะ เสร็จเรียบร้อยเนี่ย ทางครอบครัวจะดูแลกันเองในครอบครัว จะเห็นได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยครอบครัวเนี่ย พอ ตกเย็นมาเสร็จเรียบร้อยต่างคนต่างแยกย้ายไปทานข้าวกันไป ทำกิจกรรมกัน แต่ตอนนี้อยู่กันพร้อมหน้าครอบครัวหมดเลย
1 ปีที่เทศบาลตำบลห้วยไคร้ประกาศใช้ธรรมนูญสุขภาพชุมชน ภายใต้แนวคิดคนห้วยไคร้อยู่เย็นเป็นสุขคุณภาพชีวิตที่ดีตามวิถีพอเพียง พวกเขาบอกว่าการแก้ปัญหาสุขภาพของคนในชุมชน จากโรคไร้เชื้อเรื้อรัง และโรคระบาดใหม่อย่างโควิด -19 ได้ผลดีเกินคาด และจะกลายเป็นบทเรียนให้กับชุมชนอื่นๆ ได้เรียนรู้ต่อไป โกวิทบุญธรรม ThaiPBS รายงาน